ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นะครับมื้อนี้ก็ รู้สึกดีใจนะครับสำหรับโคกหนองนาโมเดล ผมก็ได้โครงการหนึ่งนะครับ จากทางตำบลโคกแดงจากทางพช.เพิ่น ได้มาแนะนำนะครับ แนะนำแล้วก็ หลังจากที่ประกาศไปเรียบร้อยก็มีผู้ บ่มีผู้มาสมัคร <laughs> ผมก็เลยเห็นความ ว่า มันดีจังไดโคกหนองนาโมเดลก็ตามที่ได้เบิ่งตาม YouTube ต่างๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของศาสตร์พระราชานะครับ ในการปลูกป่านะครับ ปลูกป่าปลูกพืชแน่นะครับหลายๆอย่างก็รู้สึกว่าได้โครงการนี้มามันก็ดีนะครับดีมากนึงก็ ตั้งพช.ก็มีการ ได้มาขุดให้นะครับขุดให้แล้วก็มีการออกแบบดีไซน์นะครับ ในการจัดหาแหล่งน้ำนะครับกักเก็บน้ำไว้ใช้นะครับ ก็ ผมนะครับผมกับผู้ใหญ่ตายพงชัยสูงเนินนะครับบ้านโคกแดงหมู่หนึ่ง นะครับตำบลโคกแดงอำเภอนิคมคำสร้อยมุกดาหารนะครับ ก็รู้สึกดีนะครับแล้วก็ภูมิใจแล้วก็ โอ้ตื้นตันใจนะครับที่ได้ มีโอกาสได้ก้าวตามรอยพ่อ
ไปนะครับ
นะครับ ก็คือเริ่มแรกก็คือตามทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง ตามในหลวงนะครับเพิ่นได้ว่าไว้นะครับเราก็เดินตามรอยพ่อเนาะ
ครับ
เริ่มต้นก็คือการปลูกป่า
ปลูกป่าสามอย่าง
ป่า 3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็บ่มีอย่างใดก็มีไผ่ เตรียมตัวที่ลงอยู่พยายามเพาะอยู่แล้วก็กล้วย
อืม
หลังจากที่มีน้ำเสร็จเรียบร้อยก็ลองทดลองเอาน้ำใส่แล้วแต่ก็ช่วงนี้มันยังแห้งอยู่แต่ช่วงฝนมาจากก่อนก็มีการเลี้ยงปลาในนาเขา
ครับ อืมเลี้ยงปลาในนาข้าว
เลี้ยงปลาในนาข้าวแล้วก็ ส้นนี้จะเป็นส้นประมงนะครับ
ครับ
เรียกไว้ส้นประมงก็ ส้นน้ำพุ่นก็ อันนั้นก็สิเลี้ยงหอยให้น้อยๆเดี๋ยวเลี้ยงหอย
ครับ
หอยก็บ่มีหอยหยังดอกหอยขมหอยเชอรี่นะครับ
อืม
<laughs> สิวางแผนไว้
ดูตามแนวลม
นะครับ
แล้วก็แนวของแสงแดด
ครับ
เนาะ
ถ้าปลูกก็จะปลูกต้นไม้ เตี้ยๆแถวนี้ ถ้าเกิดว่าเอา ถ้าได้ปลานิลบางชนิดก็ เชื่อก็สิแยกบ่อซะ
ครับ
แยกบ่อไว้
อืม แล้ว
เพื่อที่ได้ขุนง่ายๆ
แล้วพ่อมีเป้าหมายว่าสิให้เห็นผลนี่ประมาณจักปีครับ
เห็นผลประมาณจักปีก็คือหมายความว่า ไอ้ปีแรกต้องอย่างน้อยก็ชีวิตความเป็นอยู่น่าสิดีขึ้น ดีขึ้นอย่างไรก็คืออย่างน้อยเราก็ลดภาระการซื้อการใช้การจ่ายนะครับ
อืม ครับ
ลดค่าใช้จ่ายอยู่ในครัวเรือน
อืม
ก็คือปลาเรามี
ปลามี ก็ หวังว่า
ต้นพะยูงมาจากทาง
อ๋อ
จริง
หวังว่าพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ต้นแบบนะครับให้กับชุมชนต่อไปให้กับตำบลให้กับชุมชนให้กับจังหวัด
ครับ ครับ
สามารถให้ทุกคนมาศึกษาดูงานได้ตลอดเวลาตลอด 24 ชั่วโมง
ครับ ครับ
นะครับคุณพ่อก็พร้อมที่สิรับมือ แม่นบ่
รับ
พร้อม
มาเลย <laughs> ยินดีต้อนรับครับ
พร้อมที่จะให้ ประชาชนนะครับมาศึกษาดูงานเพื่อที่จะให้เขามีแรงบันดาลใจหรือมีแนวคิดที่อยากจะทำอ๋อว่าทำโคกหนองนาแล้วได้จริงได้ผลจริงไหม
ครับ
เพราะว่าจากที่ศึกษาดูมานี่คนเขาคิดว่าเราบ้าหรือเปล่าว่าเราทำทำไม <laughs> เอาพื้นนามาขุดให้มันเสียแบบเนี้ยตอนนี้ก็คือยังมีคนที่
ครับ
คิดในด้านลบนะครับในการทำโคกหนองนาโมเดล
เนกาทีฟ
ครับ <laughs> ซึ่งตรงนี้ก็จะให้เป็นพื้นที่ต้นแบบตามชื่อโครงการว่าการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบและก็พัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อนะครับที่มาให้แนวคิดความรู้แล้วก็
ครับ
ผลประโยชน์ที่ได้เนี่ยก็คือเราก็มารอติดตามตอนต่อไปว่า นะครับ
จะเป็นยังไง
จะเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆเลย
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะครับ ครับ